สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามาดู ฆราวาสจอมขมังเวทอีกท่านหนึ่งนะครับที่ อยู่ในเมืองหลวง แถวแถวบางแค เพชรเกษม52นะครับที่เขาเรียกว่าพ่อครูนะครับกราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้าเรื่องเลย พ่อครู
ครับ
เขียนยันอะไรให้คนบูชาหรือทำยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ยันที่แรกเริ่มเลยที่ อาจารย์ทำนี่ก็เป็นยัน โสฬสมงคล
ครับ
สายวัดสะพานสูง
ครับผม
ครับ เพราะว่ายันนี้ก็เดิมทีเดียวผมได้จาก อาจารย์เกียงศักดิ์มาท่านสอนวิชาดูหมอสิบลัคนาให้ผมท่านบอกว่าท่านเรียนมาจากหลวงพ่อทองสุข
ครับผม ครับ
ตอนนี้ผมบอกว่าแล้วตำราที่ได้มาขอเอาไปถ่ายเอกสารไว้ศึกษาได้ไหม
ครับ
ท่านก็อนุญาตผมก็มาเสร็จแล้วผมก็ฝึกปรือแล้วก็ได้ไปหาหลวงพ่อทองสุขขณะนั้นหลวงพ่อทองสุขท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ผมไปหาแล้วก็บอกว่าผมได้ตำรามาอย่างนี้ก็ให้หลวงพ่อประสิทธิ์ประสาทให้ท่านก็เมตตาประสิทธิ์ประสาทให้
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นผมก็สืบทราบมาว่าทาง ประจวบทางประจวบยังมีลูกหลานเหลนของสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับที่ประจวบยังมี
มีฮะ
ยังหลงเหลืออยู่
ก็คือท่านเพิ่งมรณะไปไม่นานคือหลวงพ่อชาลี
ครับหลวงพ่อชาลี
วัดวังยาว
ครับผม
วัดวังยาวอะไรนะ
ครับ
ผมก็ขึ้นไปหาท่านแล้วก็ได้ไปถามเคล็ดลับวิชาต่างๆจากหลวงพ่อชาลี
ครับ ครับ
ซึ่งท่านก็เป็น ลูกชายของพ่อท่าน <coughs> รุจิเลศ
ครับ
ตระกูลรุจิเลศนี่ก็เป็นตระกูลสายหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาวัดสะพานสูงอยู่แล้วครับ
ครับ โอเค พ่อครูเริ่มเขียนยัน ตัวแรกเลย เป็นเริ่มทำตะกรุดตัวแรกตอนไหน
เริ่ม อายุ 14-15 ครับ
อายุ 14-15 ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ตอนนี้อายุก็ 73
เขียนไว้หลายหมื่นดอก
ก็น่าจะหลักพันเพราะว่าตะกรุด ของอาจารย์นี่มันต้องเรียกสูตรทีละตัวมันคือไม่ใช่ลอกยันนะแค่ลงยัน
ครับเดี๋ยว ไม่ใช่ลอกยันนะครับคือลงยันคือต้องบริกรรมทุกตัว
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะดูพ่อครูนะครับเราจะมาดูตะกรุด โสฬส
อันนี้ตะกรุดมหาระงับโสรสอันนี้ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะให้พ่อครูอธิบายนะครับเพื่อให้คนที่ดูนะครับว่า เก่งจริงไหม ผมมาสัมภาษณ์คนไม่เก่งหรือเปล่า นี่นะครับพ่อครูเริ่มตะกรุดนี้นะครับ
ครับ
อันนี้นะครับเป็นลานยัน
ยันวัดสะพานสูง
วัดสะพานสูงทำเป็นตะกรุดอันไหนครับ
อันนี้
อันนี้ในนี้
ฮะอันนี้ครับนี่ยันม้วนเนี่ยม้วน
ครับผม อันนี้ให้บูชาดอกเท่าไหร่
3,000 บาท
3,000 บาทนะครับจานมือไหมเอี่ยมเนี่ย 3,000
ครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้พ่อครูอธิบายให้ฟังเลยนะครับว่ายันแต่ละตัวแต่ละกลุ่มแต่ละองค์เป็นยันอะไรนะครับ พ่อครูวางเลยครับเดี๋ยวผมจะให้พ่อครูอธิบายครับผม นี่นะครับ เพื่อลองวิชาพ่อครูนะครับ ครับผม พ่อครูวางงั้นเลยครับ ครับ
เอาเลยนะ
เอาเลยครับพ่อครูอธิบายเลยครับ
คือขั้นแรกเนี่ย <coughs> เราก็ต้อง ดูแผ่นโลหะว่าเราจะลงยันสองยันเนี่ย ได้อย่างไร
ครับผม
คือตามตำราเดิมๆเขามียันประทับหน้ากับยันประทับหลัง
ตามลาเดิม
ยันประทับหน้ากับประทับหลังแต่เนื่องจากว่าแผ่นโลหะเนี่ย
ๆครับผม
จะเขียนประทับหน้าประทับหลังไม่ได้มันนูนนะมันนูนแล้ว
คือแผ่นโลหะมันบาง
ครับครับ
ครับผม
ก็เลยเขียนสองยันนี้ติดกันแล้วเวลาม้วนมันก็เหมือนกับประทับหน้าประทับหลัง
ครับตอนนี้ ยันสองตัวนี้เหมือนกันตรงไหนหรือไม่เหมือนแตกต่างกันตรงไหนครับพ่อครู
คือยันตัวแรกนี่ก็จะเป็นยันพระพุทธคุณ
ครับผม
แล้วก็ตากลางนี่เป็นไตรสรณคม
ครับผม
แล้วก็ ล้อมด้วยพุทธังอันตรายะวินาสันติสุนัขวา
ครับผม
จะปฏิทิตาคัจฉาพยาคาไม่หิสาคาคะ
อันนี้คือวงนอกนะครับเดี๋ยว
วงนอกครับ
นี่นะเดี๋ยวผมขอนะครับ ก็คือวงนอก
ครับวงที่ล้อมอะสี่มุมอะ
ครับผม
ก็คือแปลแล้วเนี่ยก็กันสุนัข กันไอ้พวก
ไอ้เด็ก กันสุนัขกัด
กันสุนัขกัด
แต่ก่อนนู้นนะครับคนไม่มีศัตรูนะครับนอกจากการหมากัดการจระเข้การปลาปากเป้าครับผม
ก็กันสุนัขกัดกันจระเข้กันปลาปลากระเป้าแล้วก็กันเต่าร้ายแล้วก็กันพวกผีเสื้อน้ำลากศพ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเต่าร้ายคืออะไร
ก็คือเต่าก็ป้องกันเต่ามันกัดด้วยไง
อ๋อ
เพราะบางทีลงน้ำจะไปรู้ว่าสัตว์น้ำ
อ่ะ ครับผม
คือกันได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำครับ
ในน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คืออะไรนะผีพราย
ก็กันพลายน้ำผีเสื้อน้ำผีน้ำอะไรพวกนี้
ครับผม
พวกพลายน้ำลากสดอะไรพวกนี้
ครับผม
เพราะอาจารย์ก็ ล้อมอย่างนี้คือพุทธังอันตรายะวินาสันติสุนัขวาจะปฏิทิตาคัจฉะพยัคฆะไม่หิงสาคัคคะทิปิอหิเจวะกุมพีรามัจฉะกัชปาสิงหะยักขะรักขะสาโคนะจันทาจนิวาลเย
ครับ อันนี้คือ
กันเป่ากันเต่าร้ายปลาร้ายผีเสื้อน้ำ
นี่คือตัวคาถาเมื่อกี้นี้
สารพัด ครับที่ล้อมครับ
ครับผมทำไมต้องประทับหน้าประทับหลัง
เออ คือยันประทับหลังนี่เป็นยันโสรสมงคล
ครับผม
ปกติยันโสรสมงคลนี่ก็จะมีอิทธิคุณมีคุณ มีอานุภาพเป็นอันมากอยู่แล้วแต่พอยันโสรสยันเดียวนี่ก็โอ้โห
ครับผม
ฝอยท่วมหลังช้างครับคือ ท่านปรณาไว้ว่ากันฟ้ากันไฟแล้วก็ กันเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับผม
แล้วก็ที่ใดทำกินไม่ขึ้นถ้ายันโสรสไปติดหรือว่าใช้พยันเนี่ยที่นั้นก็จะทำกินขึ้นเจริญรุ่งเรืองครับ
คือเขาทำมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
พ่อครูครับปกติถ้าเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมจะมียันประทับหน้าประทับหลัง
ใช่ครับของตำราแท้ๆที่ผมเรียนมาต้องมี
ต้องมียันสองชุดนะครับก็คือทั้งนอกทั้งใน
ครับแล้วก็ยันที่เป็นพุทธคุณเนี่ยต้องมี81ช่องแต่ว่าบางเกจิเขาก็อาจจะว่าเรียนมานี่มีแค่25ช่อง
25
ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะ
ถ้าสมควรต้องเป็น81ช่อง
81ช่องครับ
99 81ช่องละ 9ครับยันประทับหน้าประทับหลังเป็นยันชุดเดียวกันไหมครับ
ช่องละ9 ก็มันแยกเป็น2ยัน
ครับ
แยกเป็น2ยันครับ
ถ้าเป็นประทับหน้าเป็นยันอะไร
ประทับหน้าก็คือตามตัวอย่างนี้
ครับผม
และนี้ประทับหลัง
ประทับหลังถ้าม้วนกันแล้วก็คือ
ม้วนแล้วก็คือหมายว่า
จะประทับหน้าประทับหลังพอดี
อยู่พอดีเลยฮะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราลงแยกเป็น2แผ่นเดี๋ยวหาไม่เจออยู่ในแผ่นเดียวไม่หนีไปไหน
อ๋อ เคยมีความคิดที่จะลงทีละแผ่นทีละแผ่น
ครับแล้วบางทีเกิดไว้ไปไว้มาแล้วมัน คนมาขอเงี้ยอีกแผ่นหนึ่งหาไม่เจอ ก็ต้องไว้วันหลังค่อยมาเอา
พ่อครูครับถ้าเต็มสูตรต้องเป็นประทับหน้าประทับหลัง
ประทับหน้าประทับหลังครับแล้วต้องมี81ช่อง
ต้องมี81ช่องอันนี้โสรสมงคล
ครับ อันนี้ของแท้ของสายวัดสะพานสูงเพราะเรียนจากสายหลวงพ่อทองสุขมาเจ้าอาวาสองค์ที่3ต่อจากหลวงปู่กลิ่น
ครับเดี๋ยว พ่อครูใครทันหลวงพ่อทองสุขหรือพ่อครูทันเลย
ผมมาทันครับ ทันพ่อทองสุขนี่ทัน
หลวงพ่อทองสุขนะครับเขียนยันให้หลวงปู่เอี่ยม
นะฮะผมทันนะ
ทันนะครับ
ทันครับ
ทันเขาทำไมถึงเข้าไปถามเขา สนใจยังไงครับพ่อครู
ก็จริงๆแล้วผมก็เรียนวิชามาตั้งแต่อายุ 14-15 คือพระอาจารย์องค์แรกของผมก็คือลูกศิษย์หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ครับผม
คือพระครูพิชัยณรงค์ฤทธิ์วัดคอกหมู
วัดคอกหมูเรียนจากหลวงพ่อนี้ก่อน
วัดคอกหมู เรียนจากองค์นี้ก่อนก็คือสมัยนั้นวัยรุ่นมันก็เที่ยวงานวัดตีรันฟันแทงกัน
ครับ ครับผม
บางทีไปดูลำตัดนี่เชียร์กันยังยกพวกตีกันเลยครับ
ครับ
ก็ต้องหาของคงกระพันเอาไว้ก่อนครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วมีคาถาม้วนไหม
คาถาม้วน มันก็มี มีหลายสูตร
อ่า
นะบางสูตรก็ท่านบอกให้ใช้คาถาเข้าพรรษา บางสูตร
นี่
ก็มีคาถาม้วนต่างหาก
ครับ
นะ
ถ้าผมคลี่ยันมาเสื่อมไหม
คราวนี้ไอ้สายของผมนี่ไม่เสื่อมนะ
สายของพ่อครูนี่ไม่เสื่อม
ไม่เสื่อม
อ่า
แล้วปกตินี่ผมลงยันนี่ผมจะใครมาบูชานี่ผมจะยกทั้งแผ่นให้ดูเลยเพราะเราลงจริง
อ่า ครับผม
คราวนี้บางสำนักเนี่ยเขาม้วนไว้ ดอกเบ้อเร่อครับพอคุณคลี่มาเนี่ยมีหนังสือแค่ไม่กี่ตัว
ครับผม
อันนี้ของเรานี่ ทองแท้ไม่กลัวไฟ
<laughs> ครับผม
ครับก็ให้คลี่ดูได้แล้วก็ให้ดูชัดๆด้วยว่า
ครับ พ่อครู
ลงมือหรือปั๊มอะไร
ขายดอก 3,000 มากี่ปีแล้ว
ก็ขายมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 กว่าแล้ว
ตอนนั้นขายดอกเท่าไหร่
ก็ 3,000 นี่ไม่ได้ขึ้นราคาเลย เพราะมันลงยาก วันหนึ่งก็ลง
ขายดอกละ3 วันลงได้วันหนึ่งลงได้กี่ดอก
เต็มที่ก็2 ดอก3 ดอก ลงตั้งแต่เช้ายันเย็นนะแต่เดี๋ยวนี้มันเนื่องจากอายุมากแล้วมันก็บางทีบางวันก็ไม่ได้ลงเลยอะไรเงี้ย
ครับผม บางวันได้ไม่ได้ลงเลย
ครับ
อ้าวแล้ว มันพอความต้องการของลูกศิษย์เหรอ
ก็ ของเก่ามันก็มีอยู่คือ ราคาแล้วก็เรียนตรงๆนะถ้าคนไม่รู้คุณค่าเขาบอก
อย่าเอาไป
พูดถึง 3,000 เขาก็เอาไว้ก่อน
ครับ
เอาไว้ก่อนแต่ว่าคนรู้คุณค่าบางทีเขาก็เหมามาเหมาที่ 20-30 ดอกเลยเงี้ยคือเขาบอกว่าถ้าพ้นจากรุ่นอาจารย์ไปแล้วเกรงว่าไม่มีใครเขาจะทำอย่างท่านแล้วเขาบอกอย่างนั้น
ไม่มี ครับผม พ่อครูได้ถ่ายทอดวิธีการเขียนให้ลูกศิษย์คนไหนไหม
ก็มีถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ ไปบางคนนะ
ได้เรื่องไหม
มันก็ คือจริงๆแล้วทุกวันนี้ลูกศิษย์ เราอย่าไปหวังพึ่งลูกศิษย์เลยลูกศิษย์มันจะมาใช้อาจารย์ลงมากกว่า
ครับอ่ะพ่อครู ลงไปบริกรรมไปหรือต้องเข้าใจนะครับเขียนยันลอกยันไม่กับลงยันไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ลอกยันคือเราลอกเขามา
เราลอกอย่างนี้วันหนึ่งจะลอก หลายสิบดอกก็ได้
ครับผม
อันนี้มันต้องเรียกสูตรทีละตัวทีละตัว
ครับผม
คือเรียกให้อักขระบังเกิดแล้วต้องกลึงเอาไว้แล้วก็ผูกเอาไว้นะ
ครับ
ตามตำราโบราณนะต้องทำ
คือต้องบริกรรมทุกดอกทุกดอก
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ยันพุทธคุณเนี่ย
ครับผม
ต้องใช้สูตรรัตนมาลานะ
เดี๋ยวเราจะท่อง
ทำไม
พ่อครูเพื่อความสบายใจของลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่เช่านะครับ พ่อครู บริกรรมสูตรมารับราดาให้ดูหน่อย
ก็อาจจะบริกรรมได้20
นี่
กว่าตัวนะเพราะเนื่องจากหลอดเสียง
โอเคครับผม
ไปไม่ไหวเสียง
ครับ คือบริกรรมปกติพ่อครูการบริกรรมยันเนี่ยเขาบริกรรมในใจนี่เพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับ เราจะบริกรรมเสียงดังให้ดูนิดนึง
อันนี้สมมุติว่าเราจะ
ครับ
ลงตัวอีนะ
ตัวอีตัวเดียว
ตัวอีตัวหนึ่งอ่ะเราก็ต้องขึ้นชินะวจนะยุตตังหิสูตรนี้ชื่อสิงหคตาธิกาลสูตรลิงธรรมนิปัจจเตด้วยศัพท์พระอาจารย์ให้ตั้งปฏิสนธิเอหินามนังสมโสยุตโถยุตถะแห่งนามะทั้งหลายพระอาจารย์ลิเยนะพึงมาให้เรียกที่อิโถสัพพัญญุตญาณังอิฉันโตอาสวะขยังอิถังธัมมังอนุวโตอิทิมันตังนามามิหังอิกาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอีอิมังอัคระยันตังสันตังอุปัชติอิมังอัคระยันตังสันตังวิกลึงคะเลนี่ลงตัวอีตัวเดียวครับ
ตัวอีตัวเดียวนะครับ
ครับครับ
คือแต่ละตัวถ้าบริกรรมในใจเขาบริกรรมแป๊บเดียว
ครับครับ
อันนี้บริกรรมเพื่อที่จะ ให้เป็นความรู้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยควรจะเช่าต่อไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว กว่าจะแผ่นยิงใช้เวลานานไหม
ก็อย่างที่บอกว่าบางทีก็ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนั่งชนิดว่าไม่ลุกเลยฮะ ลงทีเดียวให้เสร็จเลยคือพวกนี้พอมันได้อารมณ์ที่จะลงต้องลงเลยครับ ถ้าต้องเคลียร์ธุระให้เสร็จ เรื่องการ
คือจะไปไหนไปเอ้ยลง ลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
พอได้นิดหน่อยแต่ถ้าไปทำธุระอื่นมาเขียนต่อไม่ทำเด็ดขาด
คือเวลานั้นอารมณ์มันได้เราก็จะไม่จิตไม่วอกแวกส่งไปที่อื่นแล้วฮะ
นี่นะครับ ดอกละ 3,000 บาทสำหรับลายมือเขียนนะครับ คือปัจจุบันนี้ก็คือราคาประมาณนี้เป็นราคามาตรฐานทั่วไปที่สำนักอื่นๆออกนะครับ
ครับ
พ่อครูต้องไปเสกซ้ำไหม
ก็หลังจากนั้นลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รวบรวมใส่ไว้ในถาดแล้วก็
ครับผม
ห้องพระอยู่ชั้น 3ทุกวันก็ตื่นตี
ครับผม
4 แล้วก็ทำกิจธุระส่วนตัวกินชงน้ำชาไหว้พระไหว้เจ้าแล้วขึ้นไปทำภาวนาถึงประมาณ2
ครับ
โมงเช้าค่อยลงมา
ครับ
กินข้าวก็อยู่ในห้องพักก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งกับบริกรรม มนต์มหาเทมึนตามตำราก็บอกว่าจะ
มนต์มหาธมึน
มหาเทมึนเอาเสกยันโสรสเนี่ยจะมหาเทมึนแล้วบอกต้องเสกให้ได้10,000 จบ10,000 จบนี่สรุปแล้วจะต้อง3 ปี
3 ปี
3 ปีก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2510 กว่า
10 กว่า
เป็นต้นมาทำมาเรื่อยเวลานั้นทำ
ครับ
ก็อายฮะต้องทำริมหน้าต่างปิดประตูไม่ให้โอ้
อาย
เพราะบางทีบางคนเขาเข้ามาเขาบอกแกทำอะไรของแกเนี่ยแล้วก็ปิดประตูไม่ให้ใครดูเราทำของเราเอง
ครับ ครับ
ครับ
นี่นะครับเราจะพูดถึง พุทธคุณของยันต์กระกวบอันนี้เพื่อความเข้าใจนะครับว่ามันแก้หรือส่งเสริมหรือช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
คือสังเกตดูเนี่ย คนเขาบอกว่าทำกินไม่ขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าน้องสาวของผมเนี่ยฮะ แกก็มีไปซื้อไอ้เครื่องคล้ายๆว่าเครื่องจักรฮะก็จะมาผลิต พวกฉีดพลาสติกอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ก็ปรากฏว่าไปซื้อเครื่อง second hand มา
ครับ
ซื้อเครื่องมันก็รวนตลอด
ครับ
รวนตลอดคุณแม่ผมเขาก็บอกว่า ก็ส่งภาษาจีนนะเราไม่พูดภาษาจีนให้ฟังนะ
ครับผม
ก็บอกว่าหรือไม่ไปช่วยอาหมวยมันหน่อย
ครับ
มันก็บอกลงทุนไปต้อง 2-3 ล้านแล้ว
ครับ
เครื่องจักรมันเกเรไม่ยอมทำงาน
ครับ
บอกว่าจะให้ทำไงอ่ะ มาม่าว่าก็ไม่ได้เป็นช่าง
ครับ
ซ่อมก็ไม่เป็นแล้วจะเขาบอกอ้าวแล้วก็ทำน้ำมนต์ไปพรมอะไรหน่อยไป
ให้พ่อครูเนี่ยไปพรมน้ำมนต์ให้น้อง
ฮะ ไปพรมน้ำมนต์ให้น้องสาว
<laughs> ครับผม
ไปพรมที่โรงงานเขาโรงงานเครื่องจัก
ครับ ครับ
รผมก็ อันเนี้ยหยิบไป 7-8 แผ่นได้
ครับ
ก็ไปถึงก็ไปพรมน้ำมนต์ไปถึงก็ต้องมองไปที่ก่อนตีจูเอียศาลเจ้าจีนแล้วก็มานั่งนึกในใจว่าเอ๊เขาไหว้เจ้าอยู่ทุกวัน
ครับ <laughs>
ตีจูเอียกงนี่รับอามิสบูชาเขาแล้วไม่ทำงานก็ไม่ถูกนะ
เออเราก็ไปบ่นอย่างนั้น
ไม่ก็ไม่ถูกนะ
ครับ
ผมก็เอายันตะกรุดโสรสเนี่ยม้วนแล้วก็เขาเป็นเราเอียกงนี่เป็นเซรามิกผมก็ยัดไว้ที่ก้นเลยยัดเข้าไป
ครับ ครับผม ครับผม อ่า
ก็บอกว่าขอความร่วมมือหน่อยว่าต้องให้เขาทำกินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะ
อ่า ครับ
แล้วเราก็กำกับอะไรบอกแต่เขาเรียกสั่งวิชา
ครับ ครับผม
สั่งวิชาสั่งไว้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ ทำพิธีพรมน้ำมนต์แล้วก็เอายันโสรสเนี่ย ปิดที่แถวแถวแท่นเครื่องแล้วก็ปิดที่ข้างขวาใช่ไหม
คือไม่ต้องม้วนเป็นตะกรุดนะครับเอาปิดทั้งแผ่นเลย
ครับปิดทั้งแผ่นเลยครับ
จริงๆถ้าไปปิดทั้งบ้านซื้อไปปิดที่บ้านก็เอาไปทั้งแผ่นได้
เอาไปทั้งแผ่นเลยฮะ
แต่จริงๆแล้ว
ตอนนี้มันเกิดเหตุมหัศจรรย์
ครับ
คือจากนั้นผ่านมาอีกปี2 ปี
ครับ
พี่สาวของสามีก็โรงงานพลาสติก
ครับ
เกิดอัคคีภัยขึ้นมา
ครับ
ไฟไหม้
ครับ
ไฟไหม้ก็ปรากฏว่า กระแสลมมันก็พัดมาทางบ้านน้องสาวที่อยู่ใครๆเขาบอกรายการเนี่ย
ครับ ไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดเสร็จแล้ว ก็ผมก็ไม่รู้ละฮะน้องสาวพออัคคีภัยสงบอีก2 วันเขาบอกเฮียดูหนังสือพิมพ์บ้างหรือเปล่า
ครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกดูเรื่องอะไรเขาบอกพุทธบูชาเนี่ยไฟไหม้เนี่ยโอ้โหลงหน้าหนึ่งเฮียนี่ไม่มีบอกซื้อแต่ว่าบางทีไม่ได้อ่านบางวันติดธุระไม่ได้อ่านเขาบอกเฮียไปดูสิเขาบอกโอ้โหเขาบอกว่า
ครับ ครับ รอดปาฏิหาริย์
เขาบอกเฮียแม่ไสยศาสตร์นี่จะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าไอ้หมวยมันพูดอะไรวะใช่ไหม
ครับ
เขาบอกเฮียมาดูด้วยตาสิ
ครับ
ผมก็ขับรถไปดู
ครับ
ไปพื้นที่เพลิงไหม้
ครับ
โอ้โห ไอ้ยางที่เขาปั๊มพื้นรองเท้าอ่ะมันเป็นโคลนดำเนี่ยไหลแล้วก็กทมก็เอาเชือกขึงไม่ให้เข้า
ครับ
ไอ้เราก็โอ้โหมองไปมันไม่น่ารอดแม้กระทั่งไอ้สายไฟที่โยงเนี่ยยัง
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้เลยก็ไฟมันแรงอะนะยังไม่ไหม้เลยคือผมไปหลังจากที่ไฟสงบแล้ว
นี่ ครับ
เสร็จแล้วก็นึกในใจว่า ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เดี๋ยวไงต้องมาขอกลับมาสักแผ่นสอง เพราะของของเรา
ก็จะขอคือสักแผ่นสองแผ่น
มองเข้าไปปุ๊บขืนเหยียบเข้าไปสิครับโคลนเดือดปุดปุดปุดสีดำๆอ่ะถ้าก้าวเท้าย่างไปในหลังหลุดแน่เลย
ครับผม ครับผม
ก็ตกลงก็เลยไม่ได้เอากลับมาไม่เอากลับ
อ่ะพ่อครูครับ เงินจากที่คนนี้พ่อครูไปใช้อะไรบ้างต้องมีคนสงสัยว่าเราไปทำบุญหรือทำการกุศลหรือใช้ส่วนตัว
ก็จริงๆเนี่ยเงินทองได้มาเนี่ย ของเงินอย่างเงินทองนี้ก็ต้องทำบุญทำทาน
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็ทุกวันนี้อาจารย์ก็เรียนวิชาไปเรียนกับครูบาอาจารย์ที่ไหน ก็ต้องมีถวายเงินนะ ถึงแก่ๆเนี่ยใครว่ามีวิชาที่เราไม่มีเนี่ย
อ่ะ
ผมก็ไปกราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ไปขออีก
ขอเรียนไปขอเรียน
ครับผม
<laughs> เป็นนักศึกษาจนภรรยาผมก็บอกว่าเอ๊ะของแกนี่เรียนวิชาไม่จบบอกไม่จบอันนี้มันยังไม่จบหลักสูตร
คือไม่มีใครเรียนจบเรื่องนี้แน่เด็ดขาด
ไม่จบ เพราะว่าเราว่าเราเก่งคนอื่นเขาเก่งกว่าเราเพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
นี่นะครับถ้าใครสนใจ ยันเขียนมือนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับปู่พ่อครู
ศูนย์
062
062
77
77
88
88
99
99
2
2นี่นะครับสนใจดอกละ 3,000 นะครับปลุกเสกเขียนตามตำรานะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นนะครับที่เขียนประทับหน้าประทับหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ